แป้งฝุ่นเดินหน้าไปนิดนึง
บุกจับเลยไหมครับ พวกมันกำลังจะไป
โอเค
เด็กกันนี้ไหม
ดูกำลังยิงกันนะกำลังยิงกันบนสะพานนะ
เอาตอนไหน
วสองเวลานี้ไอ้หน้า
เอาตอนท้ายนะ
อ๋อขึ้นที่พี่จ่ายยงเลย
แล้วมูฟเลย
บุกจับนั่นน่ะ
พอเสร็จแล้วมูฟวุบเข้ามาเลย
ครับเดี๋ยวครับ
เราจะขึ้นไปดักมันไง
ได้ครับได้ครับ
พร้อมเทมา เอาดูดิ
ไอ้หญิง
ดูกล้อง
มึงออกจากรูนั้นไม่ได้เหรอ
บังยังอ่ะ
ไม่บัง
อาจารย์ยง
ครับ
ส่องกล้องด้วย
มันก็เปิดมาเลยกว้าง
แล้วไปด้วยกันนะ
ครับครับ
พอส่องกล้องเสร็จลงมาปั๊บรีบไปเลย
ครับ
พร้อมเทมา
เดี๋ยวเดินห้า
4 3 2
ไป จอด โอเค ทีนี้สองคนที่มาด้วย ให้อยู่ทางด้านนี้
ไปหน่อยครับ
ครับผม
ขวาด้านขวา
ครับด้านนี้ตำรวจด้านนี้
พี่แกล้งคุณพูดได้หรอกอ่ะอย่าเอากล้องขึ้น พี่ก็บอกแล้ว อันนี้เขาพูดปุ๊บเอากล้องขึ้นก็บังเขา
เดี๋ยวอยู่ทางด้านนี้นะ
พี่จะมาปีเลยนะเรา
ตอนรับหน้า เดี๋ยวรอก่อน
ยกเลยครับที่ทำงานนะที่ทำงาน ไม่เกี่ยวหรอกมันต้องเอานี่มาด้วย มันไม่เกี่ยวกับ อันนั้นอ่ะคือมัน
ครับพี่โป๊